จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBGMOBILE ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อาร์โยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน รถราชการนะครับ โอ้โหลงช้าแบบนี้ โอ้ยิงไม่โดนครับ กระสุนหมดก่อน สวย หน้าเรามีตัวนึงนะครับ เรียบร้อยน้อง ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ อีเวนต์เนี้ย แต่ว่าอีเวนต์นี้มันมันนะครับทุกคน เวลาเล่นผมชอบเล่นฝั่งนี้นะ เพราะว่าฝั่งนี้ ไม่ค่อยมีคนอยู่ เจ็บเลยลงห้า อ๋อเพื่อนเหรอ เอาเรียบร้อยดิ ได้คิวฟรีครับ2คิว โอ้โห พี่เบอร์4ตายแล้ว เพื่อนเราตายเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ค่อยมีของครับพวกนี้ กินยาน้ำก่อนนะครับ เพื่อความเอาอยู่รอด เดี๋ยวเราใช้สลิงโหนไปอีกฝั่งดีกว่านะ เดินไปไม่น่า work นะครับ เดี๋ยวโดนยิงง่ายนะ โอเค ไม่มีคนนะครับ โล่งโล่ง คนเหลือข้างในตั้งเยอะนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยโผล่กันนะครับ ส่วนมากอยู่ข้างหลังเรา ข้างหน้า เฮ้ย โอ้โห ลงนี้ก็ตายดิน้อง โอ้เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย โดดอย่างนี้ก็ตายครับอย่างเดียวนะ กระสุน UMP นะครับ ผมเล่นแต่ UMP M4 นะทุกคน อุ้ยใหม่ครับ อ้าว เจอเบอร์4จัดการเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะวิ่งมาเซรุ่มกันนะครับ มีคนโดดใหม่อีกแล้ว มีเพื่อนอยู่ อ๋อ เรียบร้อยครับ ว่าต้องถึงมือเรานะ เหลือตั้ง10คนนะครับตอนนี้ หน้าผมมีตัวนะ เดี๋ยวง้างเน็ตรอนะครับ อยู่ข้างบนนะ ก็ยิงกันอยู่ วิ่งนะครับ จังหวะมือ3 เรียบร้อยตายครับ เพื่อนเราตายอีกแล้วทุกคน เอ้า เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ เอาน็อกกันรัวๆเลย เอา น็อกกัน2คนเลยเหรอ เอ้ย ไปช่วยเพื่อนก่อนฮะ โอ้ย โดนซ้ำมาแล้วคนนึง อยู่ตรงไหนฮะ น่าจะอยู่ข้างในรถไฟนะครับ ผมว่าเราเดินดูดีกว่าต้องเดินดูดีนะครับ เดินลงไปจะโดนเปิดเอาเพื่อนเราน็อกไป2คนเลย มีคนโดดมาใหม่แล้วนะครับ โอ้ยดีนะเขายิงไม่โดนผม ถ้าเขายิงโดนตั้งแต่เม็ดแรกนี่ผมน่าจะไปอะ มันอยู่ตรงไหนอะอ๋อเห็นแล้วครับเห็นไหมปืนโผล่ครับ อยู่ตรงข้างบนนะ ผมเห็นเขาปืนโผล่นะครับน่าจะส่องใครไม่รู้อะ ต้องกระโดดไปนิดนึงป่ะโอ้โหเรียบร้อยชนกำแพงเต็มๆ โอ้ยเอา ถึงไหมตรงนี้ ถึงปะ ไม่ถึงครับ ข้างล่าง พุ่งไปแล้ว เฮ้ยนี่ไงซ้ายล่างนะครับซ้ายเรานะทุกคน
Marked a location.
เฮ้ย เรียบร้อยน้อง โดนพี่เสียบ โอเคตายครับ
Marked a location.
ใกล้หมดแล้วครับเหลืออีกไม่กี่คนแล้วนะ คือผมอยากได้ตัวเอเลนมากเลยอะคือแบบตั้งแต่ผม แทงตัวเองมาเนี่ยผมยังไม่ได้เอเลนเลยนะครับ เฮ้ยรอบนี้ผมเป็นคุณปู่ทุกคน ครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมได้เป็นคุณปู่นะครับปกติได้พ่อหนุ่มหน้าหล่อครับพ่อหนุ่มผมทอง รอบนี้ได้เป็นคุณปู่แล้วอะ ผมรู้สึกว่าคนเนี่ยแทบไม่มีนะครับไปอยู่ตรงไหนกันไม่รู้นะ โอเคครับได้ยินเสียงเท้าแล้วครับ ระยะใกล้นี่ใช้ UMP นะครับทุกคนถ้าระยะกลางไกลเนี่ยค่อยใช้ M4 นะ หลังกำแพงนะครับ หัวแตก โอเคตาย เล่นใจเย็นๆนะครับ โอ้ยมาว่ะ เดินฉีกขวานะครับ สวย เรียบร้อย มุมขวานี่เป็นมุมที่เราได้เปรียบแล้วนะครับเล่นไปเลยนะ ถ้าเรามุมซ้ายเมื่อไหร่เราต้องค่อยวิ่งหนีนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นคนโดดมาข้างหน้าตัวหนึ่งนะอยู่แถวเนี้ย มีกล่องศพด้วยนะครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เห็นเขากระโดดเลยเมื่อกี้เนี่ย โอเคอยู่ข้างในนะครับ สวย เพื่อนเขาน่าจะชุบนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกัน ผมว่าน่าจะชุบมาไม่งั้นเขาไม่ลอยมาได้หรอก ต้องแปลงร่างไกลๆหน่อยครับอ้าว ใกล้ท้ายวงครับมันจะแปลงร่างเป็นไททันไม่ได้แล้วนะแต่ว่าช่วงนี้แปลงร่างได้อยู่นะครับ เฮ้ยมีเสียงคนนะครับ หลังกำแพงข้างหน้า ก็มีคนวิ่งหนึ่งคนกระโดดกระโดดไปมา ไม่รอดแล้วไอ้น้องโอ้โหโดนนี่เจอไททันคนแก่ โดนไททันคนแก่โอ้ยสองหมัดสองหมัด หมัดสามหมัดสามไม่น็อกหมัดสี่หมัดสี่น็อกแล้ว โอ้โห โอเคซ้ำตายแล้วครับเหลือตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ ผมจำได้นะไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ บ้านนี้นะ ไม่มั่นใจว่าใช่ตีเดียวกันหรือเปล่า โอ้ยเสียงอยู่ในบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลอยก่อน เปลี่ยนปืนก่อนนะครับ ในบ้านเลย ฝั่งไหนอะฝั่งซ้ายหรือเปล่า อุ้ยอุ้ย โอ้เกือบตายครับ ฝั่งตรงข้ามมานะ โอเคน็อกครับ น็อกสอง ไม่มั่นใจมีเพื่อนหรือเปล่านะครับ เราปั๊มยารอก่อนเราไม่เล่นรีบนะครับค่อยๆนักซ้ำระดับโลก ไม่มีเสียงเท้านะครับตรงนี้น่าจะโล่งนะ เพื่อนเขาน่าจะไปกันหมดแล้วนะครับ โอเค โล่งจริงเดี๋ยวแปลงร่างเป็นไททันนะครับเดินหาดีกว่า มีไททันมันก็ดีไปอย่างหนึ่งครับเราไม่ต้องแบบไปพุ่งบ่อยๆนะ ใช้ไททันเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับวิ่งหาคนนะขวามือเรานะครับ ชอบแม็กเลวิกดีนะครับมันเดินไปแป๊บเดียวมันก็เจอคนแล้ว โอ้ยยิงไม่โดนนะครับเกือบตาย โอ้โหเรียบร้อยดิหัวแตก ด้านหน้ามีคนนะครับโอ้โห วิ่งกันเต็มเลย มีการให้ลืมอ่ะ เดี๋ยวเราไปชิดเนินหน้านะครับทุกคนใช้เครื่องย้ายสามมิติไปนะครับ ป้อม กดรัวๆเลยก็ได้นะ มีไหม ไม่โผล่นะครับ โอเคน็อกตัวหนึ่งนะ น็อกสองครับ โอ้ยเกือบน็อกสาม สวยเพื่อนตัวท้าย ดีหมดครับ ดีนะพี่อดิสันช่วยนะครับ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ มาแล้วไอ้นูดโอ้อยู่ข้างล่างใต้ตีนเราครับโดนเหยียบดิ เอาโดนดิน้อง เอาเรียบร้อยครับโดนเปิดตัวแรก ตรงบ้านด้านหลังเรามีนะครับผมได้ยินเสียงเท้านะเมื่อกี้ ไม่โผล่นะครับ โอเคน็อกอีกครับ ทำไมตรงบ้านเขาน็อกอยู่เนี่ย น็อกอยู่2ตัวนะครับ เก็บของกัน เหลือ8คนนะครับเราไม่ต้องรีบนั้น8คนนะครับอีกนิดเดียว ผมว่าเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นท่านนะครับแล้วก็เช็ครอบๆนะแต่ต้องรอคูลดาวน์ก่อนนะครับ จะได้ไปเร็วๆเกาะก็จะแตกไม่มีเกาะใส่เนี่ย เจอตัวยิงคมๆนี่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราลองไปขึ้นเขาตรงนะครับ
Marked an open door.
เอ้า ข้างหลังยิงเอ้า โอเคน็อกหนึ่งครับ ในบ้านมีทุกคนโอ้ตายละในบ้านเพื่อนมีนะครับ อุ้ยเกือบยิงไม่น็อก ในบ้านนี้อยู่ตรงไหนอะ
Marked a location.
เฮ้ย เอาเรียบร้อยดิ ไม่ต้องแอบหรอกน้องพี่เห็นทุกการเคลื่อนไหว คือทุกการเคลื่อนไหวของน้องมันอยู่ในสายตาพี่หมดแล้ว เดี๋ยวฝั่งนู้นนะครับเหลือ3ตัวท้ายนะทุกคน ขออีกสัก3ตัวได้ไหม ขอมากไปหรือเปล่า3ตัวท้ายอ่ะ เฮ้ยหลับต้นไม้ โอเคหมด
Victory belongs to us.
สวย ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ